Hi guys! Today I'm gonna show you guys how do we get a big place like this. And we changed the channel as Bunny Squad. You guys know something? I should get some members of the Bunny Squad.
อืม
I'm gonna choose some of my friends. I don't know, but if you guys think some of my friends should be the Bunny Squad, comment down below.
อืม
<laughs>
โอเคแนะนำเลยลูก
And here's Butter.
แนะนำผักสวนครัวสิคะ
Okay.
เดินตรงไปนู่น อันนี้คือต้นอะไรคะ นี่คือต้นแตง
Come on.
อ๋อ อังกฤษ อ่า บันนี่ภาษาอังกฤษแม่ภาษาไทยไง แตงภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ หืม
This is Grandma's field. She always makes like, she always likes to do some stuff when it's summer. She's mixing the dirt.
อืม เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ระบบน้ำหยดของคุณยายนะคะ นี้นะคะ จะใช้ขวดน้ำที่เราแบบกินจนหมดแล้วนะคะ ก็เอามา เปิดฝาตรงนี้นะคะ เอามีดกรีดด้านหลังนะ ส่วนบริเวณฝานะคะ แล้วก็เจาะรู แล้วก็ใส่ นี่นะคะ ใส่ไฟนะคะ แล้วก็ปิดฝา เนี่ย
Where did you get
ก็จะได้น้ำหยด สังเกตนะคะ ค่อยๆหยด
Mommy?
หืม
Mommy.
ว่าไงคะ แ น่น้ำหยด
This is some,
อืม
some dangerous stuff to put with water, you know.
อืม อันนี้ก็จะเป็นพวกแตงนะคะ ก็จะมีอันนี้นี่กำลังทำระบบน้ำหยดอยู่ กำลังจะลงต้นไม้นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะ เราก็ต้องหาทางหนีทีไล่ ปลูกผักไว้กินเองนะคะ บัตเตอร์ รู้จักไหมครับ อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
We should do some gardening.
หืม หืม ไหนไหนเตอร์พาไปดูต้นมาต้นอะไรนะที่เตอร์ปลูกอ่ะ
Butter made um a like pumpkin, a pumpkin
อืมไหนวันนี้พาไปดูที่พัมกินอ่ะ
tree.
ไหนเตอร์ไปดูที่ต้นไหนเตอร์ปลูกเองครับ ไหน อันนี้ก็จะมีผักตำลึงนะคะ
Oh.
ช่วงนี้จะกินตำลึงบ่อยมาก มีต้นพริกตำลึงนะคะ
What that?
อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโห่ อันนี้เลย อันนี้เลย อันนี้อร่อย รู้อยู่แล้วเนาะ อันนี้อะไร ผักแพรวนะคะ
แม่ดู
อันนี้ก็มะกรูดนี่ต้นกล้วย
ดู
นั่นคือคุณยายนะคะ อันนี้อะไรนะเต้อ
อืม
ต้นอะไรนะ
ต้อง ต้นฟักทอง
อืม ต้นฟักทอง นี่นะคะ คุณยายก็ทำ นี่
Mommy, one thing.
ตำลึง ฟักทอง
Mommy, the one thing that is missing from this tree, you have to get those things out.
อืม ใช่ อันนี้มันเป็นต้นที่ตายไปแล้วนะคะ คุณยายก็เลย
Ooh, yeah.
อันนี้ อันนี้ต้นอะไรนะคุณยาย ทุเรียน ทุเรียน
ทุเรียนนี่ต้น
อีกสองสามปีเราคงจะได้กิน อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโห่
ไปบ้าน
อันนี้ต้นอะไรอะคุณยาย
กระเจี๊ยบเขียว
กระเจี๊ยบเขียวนะ อันนี้ชอบมากเอาไว้จิ้มกับน้ำพริกกิน
Mommy, this one is ต้น
มีกล้วยด้วย กระเจี๊ยบเขียวค่ะ
ต้น ต้นกระเจี๊ยบโผล่หิว
<laughs> อันนี้นะคะ บุคคลที่จะทำให้เรามีผักกิน กำลังผสมดินอย่างขมักเขม้น นี่ยังมีใบฉ่ำชามาผสมด้วย เป็นไงบ้างเธอสองคน ปลูกต้นอะไรบ้างเนี่ยทั้งหมดเนี้ย อย่า ขโมย
หนูขอถือมาก
มี
I want to hold it. Mm.
โน่นพาไปดูตรงโน้นเนี่ยซุ้มโน้นมานี่ถ่ายถ่ายดีๆ
Guys, this is the like, it's going to be a little tunnel or a little house. Mommy, it's starting to get up. Look, starting to get up.
อันนั้นแตง
Guys, did you guys subscribe? Did you guys subscribe?
แม่ดักกระรอกเร็ว
This is where we can get some squirrels. You guys want some squirrels?
อุ๊อันนี้ที่ดักกระรอกนะคะ เพราะว่ากระรอกมากัดสายยางคุณยาย ทุกวันเลย นี่ จับได้สองตัวไปปล่อยที่น้ำตกไปแล้วนะคะ
Look at that hole.
แล้วก็ไปปล่อยตรงเขาสมอแคง
แม่รูเบลเลอร์เลย
แม่ปิดไฟ ปิด ปิด
เปิดไว้เนี่ยดักกระรอกครับ เดี๋ยวกระรอกมากินมันก็เดิน
Guys, I don't know why it drinks water from this. There's water right here. We put it right there. And it eats this.
อันนี้ที่ดักกระรอกนะคะ
<laughs>
This is a corn,
สังเกตเราก็จะเกี่ยวไว้
corn for
Mommy, they don't eat corn.
for squirrel.
เนี่ย for squirrel.
Squirrel doesn't eat nuts.
This is how I eat this. This.
อืม Let me kiss.
Nobody eats that.
Let me kiss.
<laughs>
พอยังคะ
We don't need to water the plant.
พอแล้ว
This is so genius. This is a genius work. Look at that. A genius water bottle.
Hey, what are you doing?
โอเค
Guys, subscribe and notifications too.
อืม
If you guys do that, you guys might be in the bunny squad. You know?
Bunny and Butter Show.
No, it's Bunny Squad.
โอเค Butter, let's say goodbye.
Bye-bye. Butter has his, his own squad.
Subscribe.
Butter has the Butter Squad too.
อืม
He can let his friends stay in the Butter Squad. No. No, no.
Bye bye Butter.
Bye-bye. See you guys later and subscribe!